มันเย็นไงฮะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เมื่อกี้เราพูดถึงการน็อกหอยใช่ไหม ทีนี้พอไปถึงผู้บริโภคแล้วเนี่ยนะหรือผู้เลี้ยงแล้วเนี่ย ให้ท่านเอาหอยออกจากกล่องนะคะ เนี่ยเขาจะแพ็คไว้ให้ท่านอย่างนี้ใช่ไหมคะ ให้ท่านเอาหอยออกจากกล่อง แล้วก็มาวางไว้ใส่กระมังใส่ถาดใส่อะไรก็แล้วแต่นะคะ เอาออกมาจากกล่องนะคะ เอามาใส่ภาชนะ
นี่คุณอะไรคะ
เสร็จแล้ว
เป็น
ท่านผู้ชมก็เป็นไงฮะ สเปรย์น้ำหรือพรมน้ำนะคะ เล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เขาให้เขาตื่นตัวนะคะ ให้เขามีความรู้สึกว่าโอ้เขาได้รับน้ำใหม่แล้วไงเขาก็จะจะฟื้นตัวขึ้นมานะคะ แค่พรมๆหรือสเปรย์น้ำก็พอนะคะ อย่าเอาไปจุ่มทันทีนะคะ เพราะว่า เขาเดินทางไปทีนี้เขา อยู่ในสภาพแห้งนะคะ นะเพราะเขาถ้าเกิดได้น้ำทันทีเอาไปลงบ่อตูมทันทีเนี่ย หอยท่านอาจจะตายนะคะ เขาจะน็อกนะคะ เพราะนั้นให้เขาปรับตัว ปรับตัวทีละน้อยละน้อยจนเขาแบบเอ่อเปิดฝาขึ้นมาแล้วก็ยื่นส่วนหัวลำตัวออกมาจากจากไอ้เปลือกเขานะคะ นั่นแหละคือท่านผู้ชมค่อยค่อยเพิ่มน้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ นะเป็นการให้เขาหายจากสลบหรือจากการน็อกหรือจากจำศีลอันนี้คือเป็นวิธีการนะคะ ห้ามเอาน้ำเทใส่หรือ ใส่น้ำลงในเอ่อเอาหอยใส่ลงในบ่อทันทีเด็ดขาดนะคะ เพราะเขาจะช็อกค่ะ แค่สเปรย์หรือพรมน้ำนะคะ แล้วก็รอให้เขาฟื้นนะคะ บางคนซื้อไปอ้าวหอยตายหมดเนี่ยเออเป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะเราทดลองแล้วนะคะ เนี่ยหลังจากเราให้จำศีลอะไรแล้วเราก็มาเอา ให้เขาฟื้นโดยการเราสเปรย์น้ำหรือพรมน้ำเขาก็ฟื้นเหมือนเดิมนะคะ แต่ห้ามเทใส่ในบ่อทันทีหรือในกระมังที่มีน้ำทันที อันนี้เป็นข้อข้อควรระวังนะคะ ในการรับหอยแล้วนะคะ ต้องทำอย่าง ใจเย็นๆนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เหมือนฝัน channel ค่ะ มีสาระดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ฟังตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ